ทะเบียนรถนี่
ฮะ ทะเบียนรถ
เอาตัวละทราบอ่ะทราบ
ทำอะไรครับเนี่ย
สามพัน
เออสามพันสามพัน เอาตัวละสามพันน้องๆอ่ะ นี่นะทะเบียนรถนี่เอาหกสามแล้วก็เจ็ดห้าลบไปลบมาได้บ่นี่
เลขสองตัว
เออ บ่มักหลายไอ้มักหน่อยๆ
เลขสองตัวเอาหกสาม
โดย ถ้าเลขมันออกมาตัวนี้นะคือถึกนะ
สามสามเพราะ
เออเอาตัวละ ยี่สิบพัน
ทุกบอกเลยว่ะ
เออโดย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  ได้เจ้าบ้านนะถูกฟองเนี่ย มาสมมติถ้าถึงมา ยี่สิบพันเนี่ย
ได้ล้านสองแสน
อ๋อทีเดียว เมื่อแล้วเมืองไทยล้านสองแสนแล้วโอ้แม่นแม่นล้านกีบ
ถ้าสิบพันได้ได้
เอาเลขสามตัวสองสองห้า เอาใจเดียวใจเพิ่มเดียวใจเพิ่ม
สองสองห้า
อ่า
สามสองห้า
อ่า
ฟองอะไร
บงละห้าสิบ
ฟองห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ก็
ป้าไม่ขาดยอดดีขนาด เบิดตูดเลยว่ะ ได้ลอยน้ำขาเมื่อขาเฮือขาบุมี่ขาบือเลยไง อ่ะยื้อยื้อมือใส่กล้องเออแม่ค้านี่ยั่วให้ซื้อเลขเลยพี่น้อง ไม่ได้เมื่อ
เออ
ลอยน้ำ เอานี่แหละสิใจอยู่เอาเท่าไหร่ของอ้ายนะ
เออ
ฮะ
เครื่องคิดเลขต้องเข้าแล้ว
แม่หรอ
เออ
<chuckles> กดเอา เครื่องคิดเลขต้องมา
เลทเลทอะไร ครบแล้วไอ้ครบแล้ว
บ่บ่ครบแล้วจะมาโกงอ้ายแม่
บ่ได้โกง เอาเลขอย่างไร
เอาเรื่องหยังเฮาสิมันดวงสมพงษ์กัน
บ่
เอากะเลขหยังมันเฮาระวังเฮาสองคนสิดวงสมพงษ์กันเฮาสิซื้อเลข โอ้ยหมาเฮาเลยว่ะ
เออ เออ อืม
โอ้ไม่เท่าด่าเลยเราให้มาทางไงแหละ โอ้ยเฮ็ดคอนเทนต์ซื้อไม่เขา
อย่างนี้
ไม่เป็นจะให้เหรอ
อืม ร้อยบาท
ไม่ค่าจะฉลาดกับลูกค้านะ เอาแบงค์แสนมา
บ่แม่นบ่ฮู้อีหลีว่าเรทเท่าไหร่ไปเบิ่ง
เฮ้ยบ่เชื่อดู
บ่แม่นบ่แม่นไหลหกสิบ
ไม่ค่ะ
สิบร้อยบาทหกสิบ
ไอ้บ่ถึงเลขดอกแต่ไอ้ถึงใจแต่ เฮ้ยได้ใจไปคิดไปยังไง
เอาเอาเลขอย่างที่เลย
มันเหลือเท่าไหร่นี่
เอ็ม <chuckles>
ยังเหลือสองห้าสิบ
แม่เพิ่นมาแล้ว <chuckles>
หยัง
โอ้ไม่เท่าให้มันนี่
ให้หยังเลยเนี่ย โอ้ย
ไม่เท่าสิให้ บ่เรือเท่าไหร่นี่
เหลือแสนห้าสิบ
ไม่ยังเดี๋ยวนี้
บ่อันนี้ก็ให้ นี่นะเรือเท่าไหร่ของเฮาเนี่ย ที่เฮาสิซื้อเนี่ยอันที่ซื้อไปบ่ว่าแล้วที่บินน่ะ
เออยังยังห้าสิบพันอยู่
แล้วก็
เจ็ดสองสองห้า
เจ็ดสอง
สี่ตัวเลย
ผู้ใดจะใส่เฮาสี่ตัวผู้นี้มาเลย
<laughs>
นี่ตัวเก่าแหละเจ็ด
ทำถึงลอตเตอรี่ไทยพุ่นนะน่ะ ได้สี่ตัวนะ
อ่า
เอาป้องเท่าไหร่อะ
ก็เรือนั่นแหละเอาเลยเลยโฮมใส่เลย
อืม
เอาป้องห้าสิบเนาะ
เออได้จะมาเยี่ยม เนาะ
สองสองห้าก็เอาอะ
เอามันเรือบ่นี่
เหลือเหลือแสนหนึ่งนี่แหละ
แล้วนี่เลยก็ใส่เลยแหละน้องก็ใส่เลย
พอเลยว่าบัดเนี้ย
เออ คือเลขกับบ่เมื่อแล้วก็มาหยอกอยู่นี่แหละ จักจะได้เสร็จ ไม่เท่าบ่นี่
เท่า
บาทนี่ดู
<laughs>
กำลังว่าสิขอเฟซขอไลน์ไม่เท่ามาภาคนะ
อืม
ได้
ไล่บ่ ได้เหลือได้ได้เอาพ่อได้ได้
ได้
พอได้จกเงินใส่ได้
สี่แสนสาม
เอาจันจงเงินใส่กันแล้วแบ่งกันเอาแบ่งกันแบ่งกัน ถ้าถือเลขบ่เมื่อเดี๋ยวจะมาขี่รถมอเตอร์ไซค์ลอยอยู่เลย
มาโลด มาโลด
โอ้บ่ขายเลขก็บ่เห็นเลยเนาะเดี๋ยวถือเลขเดี๋ยวมาหามื้อน่ะ
เลยมา
ครับบ่ถือแล้วเมื่อเลยเด้อโอ้ มื้อนี้เด้เนาะตอนแรกนี่เด้เนาะ
ตอนแรกเล็กออก
เอ้ย
เด้อแมลงได้เฮงๆเด้อ